สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Sweetheart ค่ะ
สวีทค่ะ <laughs> มือไม่ว่าง
วันนี้นะคะเราจะมาหวนรำลึกถึงโรงเรียนเก่าของเรา
ก็ด้วยความที่เราจบม.6 แล้ว แล้วก็วาก็อาจจะได้ย้ายไปพัทยาในเดือนหน้า
ใช่
หรืออาจจะอยู่เชียงใหม่ถ้าเรียนออนไลน์ ก็
เราจะมาถ่ายบรรยากาศเก็บไว้แหละ
วันนี้อาจจะเป็นสุดท้ายที่ได้เข้าโรงเรียนก็ได้ไง
ใช
ก็เล่ยโอเค มาถ่ายให้มันเสร็จๆเสียงแมลงคือแบบดังมาก
มันจะดังเลยเพราะว่าอากาศร้อนมาก
<laughs> จริงร้อนมาก
แล้วตรงนี้นะคะก็คือตึกอนุบาลของเราที่ซึ่งเจ๊อะมันเรียนแต่ว่าหนูไม่ได้เรียนที่นี่
จะบอกว่าวาเรียนอนุบาลเราเรียนโรงเรียนเนี้ยตั้งแต่อนุบาล1เลย คือ ตั้งแต่รุ่น เลข3อะ <laughs> ตอนนี้ขึ้นเลข4เลข5แล้วอะทุกคน คือแบบยุคดึกดำบรรพ์มาก
ของเล่นนี่คือเขาเปลี่ยนใหม่นะ
ใช่เปลี่ยนใหม่ แล้วก็ ตึกขาวๆนี่ไม่ใช่ตึกอนุบาลนะ อันนี้คือตึกหอพักครูนานาชาติ ใช่นั่นแหละ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตึกอนุบาลกันดีกว่า
ตามมา
ก็ตอนนี้เราก็อยู่กับตึกวินนี่ <laughs> เกือบลืมชื่อตึกละ ก็ ตึกวินนี่นะคะ ก็เป็นตึกเขียวๆนี่แหละ เห็นตึกเขียวๆนี่แหละ ก็ สีเขียวจริงๆ ต้นไม้เยอะมาก แล้วก็ห้องนี้คือห้อง chamber ห้องซ้อมดนตรีของเรา ดูห้องจะเล็กนะ ห้องเล็ก ใช่ ห้องเล็ก แล้วก็ห้องข้างๆก็คือห้องของ เศรษฐกิจพอเพียง เหมือนเป็นโครงการของโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละในตึกนี้ไม่มีอะไรหรอก ความทรงจำเล็กๆก็อยู่ห้องนี้หมดเลย ต่อเดี๋ยวค่อยมาลง detail ในห้อง chamber แล้วกันว่ามีอะไรบ้าง
ที่อื่นก่อนไง
ใช่เราต้องไปที่อื่นอีกงั้นก็บ๊ายบาย บ๊ายบายเลยล่ะ
ไม่เดี๋ยวเราไปที่อื่นก่อนแล้วเราค่อยกลับมา
<laughs> ไปต่อ เราไปกันต่อดีกว่าไป ตามมาโอ้แดดออกแล้ว
ว้าว
ร้อน ก็ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่หน้าตึกดารารัศมีนะคะ ก็เป็น
อันนี้คือตึกประถมของเรา
ใช่เมื่อกี้ลืมบอกว่าตึกวินนี่คือตึกม.1นะคือตึกอุ้ยพูดอะไร <laughs> ตึกของน้องม.1 ตึกนี้คือตึกน้อ่งประถม1
ใช
ถึง 3นะ แล้วก็ตึกนี้มีห้องสำคัญสำคัญห้องกิจกรรมสำคัญก็จะเป็นห้องกีตาร์ ห้องคอรัสอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราถ่าย insert ให้ดู ก็เป็นห้องที่เคยอยู่เอาว่าง่ายๆนะสนามบาสก็เคยอยู่คืออยู่ทุกที่จริงๆว่าอยู่ทุกที่มาก่อน
ใช่ มีอีกที่หนึ่งแต่ว่าเราขึ้นเข้าไปถ่ายไม่ได้คือหอประชุมดารารัศมี
ใช่ หอประชุมใช่
เรียกว่าหอประชุมดารารัศมีมีความทรงจำกับหนูเยอะมาก ตอนม.6
<laughs> วีรกรรมเยอะมาก
เห็นภาพแปลกๆนี่ไม่ต้องตกใจนะร้อน แล้วอันนี้คือบ้านเขียว บ้านนี้ไม่ค่อยมีความทรงจำกับคนอื่นหรอกแต่ว่ามีความทรงจำกับหนูอยู่ตรงที่แบบเด็กๆเรามากวาดหลังบ้านนี่ตรงนี้
คือ
บ่อยมาก
โดยในโรงเรียนน่ะเด็กในโรงเรียนก็จะเรียกว่าบ้านเขียวเด็กเก่าเขาเรียกบ้านเขียวแต่ถ้าแบบชื่อทางการของที่นี่คือพิพิธภัณฑ์โรงเรียนนะ ก็นั่นแหละ
ถ้าให้เล่าความเป็นมาหนูรู้นะว่าทำไมถึงเรียกบ้านเขียวอะเมื่อก่อนอะรั้วโรงเรียนตรงเนี้ย
สวยงาม เอาใกล้ใกล้ปากหน่อย
ไม่ใช่ว่าเรียกรั้วโรงเรียนอะแต่ว่ามันเป็นรั้วตรงเนี้ยเขาจะปลูกต้นไม้ไว้เยอะ แล้วแบบมันเรียกยากไงเขาก็เลยเรียกแบบบ้านเขียวบ้านเขียวเงี้ยก็เลยเป็นที่มาของชื่อบ้านเขียว
จะบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะมันไม่ได้สวยงามแบบนี้นะเมื่อก่อนจะมีศาลาไม้เก่าๆตรงนี้
จริงเมื่อก่อน
แอบกล้องมา
มันแอบน่ากลัวนะ
มันจะมีศาลาไม้เก่าๆตรงนี้รอตรงนี้แหละแล้วแบบมันน่ากลัวมาก ตึกเนี้ย <laughs> เป็นตึกที่แบบ เด็กสมัยก่อนจะโดนหลอกว่ามีผีโดนหลอกว่ามีคนนั้นคนนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเลยแบบถ้าเดินวนสามเราจะเจอผีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็เด็กก็จะมาวิ่งเล่นกันแถวนี้คือเยอะมาก
ใช่
แล้วจะมาท้าพิสูจน์อะไรอย่างนี้
แต่อย่างจีอ่ะคือ ไม่รู้ไปทำอีท่าไหนไปหยิบไม้กวาดเขามาเล่นตอนนั้นเห่อเล่นแม่มดกัน <laughs> เล่นแม่มดกันก็มาเล่นแล้วทีนี้ก็แบบครูมาก็กวาดให้ กวาดให้ ว่าตอนแรกก็เอาหน้าแหละแต่ไปไปมากวาดมันสนุกดีก็กวาดเล่นแล้วทีนี้ครูเขาก็ถ่ายรูปไปมีรูปหนูอยู่ในบ้านหลังนี้อยู่เลยแต่แบบเข้าไปไม่ได้อะ
ก็เป็นที่เป็นอีกที่หนึ่งที่รวบรวมประวัติของโรงเรียนไว้ ถ้าอยากเห็นข้างในก็ไปดูใน YouTube ของโรงเรียนได้ แต่ว่าวันนี้เราไม่สามารถเข้าได้จริงๆ เพราะนะโควิดเนาะ เดี๋ยวเราไปดูอินเสิร์ตของพิพิธภัณฑ์โรงเรียนกันไป
ใช่
นี่นะคะ คือต้นจามจุรีคือต้นนี้เป็นต้นเขาเรียกว่าต้นธัญญาคือโรงเรียนเราอ่ะมีอยู่2ต้นต้นจามจุรีจะเป็นต้นใหญ่ๆเลยต้นนี้คือต้นธัญญายืนต้นตายเรียบร้อยแล้วนะคะ คือท่านปล่อยตายอารมณ์นั้นอะ แต่เหมือนยังไม่ตายเลยเนาะหรือว่าเขายังมีชีวิตอยู่อะ <laughs> ไม่รู้อะแต่เคยได้ยินเขาเรียกว่าเขายืนต้นตายอะไรเงี้ยคือต้นนี้อายุแบบอยู่ก่อนโรงเรียนอีกอะโรงเรียนคือ141แล้วอะ41 42อะ คือใหญ่มากนะทุกคนคือความจริงแล้วอะไอ้ตึกดารารัศมีคือยาวไปถึงนู่นเลยนะเห็นของเล่นเหลืองๆถูกไหมเห็นของเล่นถูกไหม ตรงนู้นเลยนะ เนี่ยคือตึกดารารัศมีส่วนตึกนี้เลย คือหอประชุมบาบาร่าคือเมื่อก่อนอะหอประชุมบาบาร่าไม่ใช่แบบนี้ไม่ติดแอร์นะจ๊ะเป็นแบบพัดลมเลย เป็นแบบห้องประชุมโล่งๆแบบโล่งๆใหญ่ๆ อันนี้คือให้เห็นด้านเดียวเพราะว่าร้อนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวจะไปที่อื่นอีก ละ เย้ตึกเฮเลนเอฟแมคเคลือ นะคะก็เรียกง่ายๆว่าตึกเฮเลนนะเด็กป.4 ถึงป.6 ใช่เด็กป.4 ถึงป.6 จะเรียนตึกนี้นะคะตึกนี้จะมีดีไซน์เหมือนกับตึกม.1 ถึงม.3 เลย คือดีไซน์เดียวกันแต่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นสนาม วอลเลย์บอลบาสแล้วก็ แบดนะคะด้านหลังนู่นคือแบดนู่นไหลนู่นแล้วตรงนี้คือวอลเลย์บอลกับบาส ตรงนี้คือต้นมะขามที่สมัยเด็กๆคือทำกิจกรรมอะไรก็จะต้องลงมาลงหน้าสนามเนี่ยตรงเนี้ยร้อนๆอย่างนี้เลย ชาดา ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อาคารอเนกประสงค์แต่ส่วนใหญ่เขาก็ไม่เรียกอาคารอเนกประสงค์กันหรอกเผื่อๆไม่มีใครรู้ด้วยคือ จะเรียกว่าอาคารศิลปะอาคารดนตรีก็ได้เพราะว่าตึกเนี้ย ห้องเนี้ยที่เห็นอยู่เนี่ยอันนี้คือห้องของแบรนด์ดาราซิมโฟนิกแบนด์คือเป็นวงที่มีสมาชิกเยอะที่สุดและได้รางวัลเยอะที่สุดละ ก็อันนี้คือด้านหน้าสวนของนาง ตรงนี้เขาเรียกว่าสวนหินกันหมดเลย คืออาณาเขตตั้งแต่ตรงเนี้ยถึงตรงนู้นน่ะ ก็คือสวนหินหมดเลย ก็จะเป็นสถานที่แบบเด็กมานั่งกินข้าววิ่งเล่นกันคือตรงนู้นเห็นตึกขาวๆนี่ไหม ตรงนี้คือตึกเฮเลนที่เราบอกที่เราเดินไปเมื่อกี้ ตึก เด็กป.4 กับป.6 อะไรเงี้ยเด็กป.4 ถึงป.6 ทำไมชอบพูดกับป.6 ปะเราเดินไปดูด้านหลังกัน คือโซนด้านหลังตรงเนี้ยมันก็จะเป็นห้องดนตรีไทยห้องศิลปะอะไรเงี้ย เด็กป.4 ถึงป.6 ก็จะมาเรียนศิลปะกันตึกนี้อะไรเงี้ย <sighs> เดินไกลมากโรงเรียนเนี่ย กว้างมากเลยนะ77 74ไร่77ไร่มั้งจะไม่ได้ละ <laughs> นี่ก็สนามบาสที่เราเดินมาอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้เราถ่ายจากตรงนู้นมาตอนนี้เรามาอยู่ตรงนี้ละอันนี้ก็คือสวนหินเมื่อก่อนเราวิ่งเล่นตรงนี้คือสนุกมากใบไม้ร่วงใส่ ต้นไม้เยอะมาก ทุกคนเห็นต้นไม้ต้นนี้ไหม ต้นไม้ต้นเนี้ย เคยมีประวัติคือเรามาเล่นปีนต้นไม้กันตรงนี้เว้ยแล้วแบบ มันมีเพื่อนสไลด์จากต้นไม้ลงมา มันจะเป็นอีกฝั่งนึงคือมันโน้มมาฝั่งนี้เว้ย เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง เนี่ย มันสไลด์จากฝั่ง สไลด์จากด้านบนลงมาตรงเนี้ยฟรึกลงมา แล้วก็คือแบบก้นกระแทกแล้วทุกคนก็แบบ หัวเราะกันหมดเลย คือความเดือดาตอนเด็กอะ แล้วเมื่อก่อนนะตรงเนี้ยรุ่นพี่จะเล่าว่าแบบ เด็กแบร์ที่ซ้อมแล้วกลับดึกๆอะทำไมเห็นเด็กผู้หญิงนั่งห้อยขามั่งอะไรมั่ง แล้วเราก็กลัวกันไม่กล้ากลับดึกอะไรเงี้ย แล้วห้องนี้นะคะคือห้องศิลปะนั่นเอง คือเด็กป.4 ก็จะมาเรียนศิลปะห้องนี้ <sighs> เมื่อก่อนไม่เคยตั้งใจเรียนศิลปะเลย <laughs> ไม่ค่อยมีหัวด้านศิลป์ แล้วตอนนี้ก็เป็นห้องดนตรีไทย ซึ่งไม่มีคน <laughs> เพราะว่าวันนี้มันวันหยุดบวกกับว่าโควิดโรงเรียนก็ปิดไง แน่ แล้วตรงนี้ก็คือสนามแบดที่เราบอกนี่คืออยู่ด้านหลังแล้วเราเดินมา วนตึก ที่เห็นด้านหลังนี้นะคะก็คือตึกอำนวยการนะเดี๋ยวจะวนไปถ่ายด้านหน้าให้ดูแล้วกัน ส่วนตรงนี้ ศาลาตรงนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรียกศาลาอะไร แต่คนก็เรียก ศาลา300,000แต่ว่าเราเรียกศาลาดนตรีไทยเพราะศาลา300,000คือตรงนู้น คือไกลมากและหลังก็เป็นลานจอดรถ ไม่รู้ว่า เขาจะแบบ อันนี้เสร็จหรือยัง สองตัวนั้นหายไปเลย ที่เราถ่ายคนเดียวแล้วไม่เห็นทุกคนจะไม่เห็นเราอยู่หน้ากล้องเพราะแบบนี้แหละ เราเดินไปที่รถกันดีกว่าไม่ไหวขอขับรถแล้วกันนะไปละฟู้ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ไม่รู้มันได้ยินไหมมาจากอู้อี้หน่อยเพราะเราใส่แมสก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ตึกของเราเองตึกเรียนของเราก็คือตึกอนุสรณ์110 ปีหันกล้องไปสิ <laughs> นี่ ตึกอนุสรณ์110 ปี ส่วนตรงเนี้ยตอนนี้คือต้นท่านปู่ที่เราเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้คือต้น หมูแดงเหรอ33ฉันจำได้เป็นหัวหน้าห้อง <laughs> ก็อันนี้คือต้นท่านปู่ต้นจามจุรีที่บอกก็คือต้นท่านย่าอยู่ตรงนู้นใช่ไหมอันนี้คือต้นท่านปู่ อยู่มาก่อนโรงเรียนที่เราบอกใช่
ก็เหล่าเพื่อนๆ ถ่ายคลิป ไหนบ๊ายบายกล้องหน่อยเพื่อนๆ <laughs> วันนี้มันรับเกรดไงก็เลยได้เจอเพื่อนตอนแรกกะไม่เจอใครเลยนะวันเนี้ย ก็ ด้านหลังของด้านหลังตึกตรงนี้เดินมาเดินตามมาเดินตามมา กล้องสั่นไม่เป็นไรช่างมัน <laughs> เพราะเราเคยซื้อที่สั่นที่กันสั่นอันนี้ก็คือห้องเรียน สาขาที่วาเรียนนะคะ ก็คือวาเรียนชื่อ ใช่สตูดิโอ <laughs> ก็คือ วาเรียน สายเป็นแผนการเรียนเทคโนโลยีการอาหาร อะไรนะทีมงานของเราก็คือเรียนแผนเดียวกับวาแต่ได้ทำงานเกี่ยวกับเทคโน <laughs> แปลกไหม <laughs> ได้กับไอดีทั้งหลาย คุณหญิงของเราก็คือ เป็น สายวิทย์คณิตปกติ มาตามมา คือ แผนการเรียนเราอะแบบ ได้ทำ จะได้เรียนทฤษฎี1คาบปฏิบัติ4ชั่วโมง4คาบใช่ไหม4หรือ5 4คาบใช่ ก็คือแบบสนุกมาก ใครที่แบบสนใจแล้วอยู่เชียงใหม่หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดแล้วย้ายมาเชียงใหม่อะแนะนำ <laughs> มันเป็นสายการเรียนที่สนุกมากได้ทำอาหารได้เรียน <laughs> ก็ได้เรียนเกี่ยวกับอาหารแกะสลัก มีแบบ อุ๊ยเยอะแยะมากมายเบเกอรี่อะไรเงี้ยคนที่ชอบอาหารไทยมีอาหารไทย เราเทอมแรกเราได้เรียนเป็นอาหารไทยใช่ไหม ขอดูก่อนนะอาหารไทยเบเกอรี่เครื่องดื่มแล้วก็เป็นนานาชาติ นานาชาติเสร็จเป็น อาหารเพื่อธุรกิจ แล้วก็จะเป็นบัญชี ได้เรียนหมดเลยแผนการตลาดโรงแรมเราได้ไปดูแบบ ดูงานที่โรงแรมด้วย สนุกมาก มาได้ <laughs> เราเป็นรุ่นหนึ่งแล้วเราบอกไว้ก่อน เป็นสายการเรียนเปิดใหม่แล้วเราเป็นรุ่นหนึ่งถ้าใครอยากแบบมาเรียนตามสอบถามได้ ทักมาแฟนเพจก็ได้ <laughs> ขายเพจหน่อยเพจไม่ดัง ไปดูโซนอื่นบ้าง ก็ตอนนี้นะคะเรากลับมาถ่ายแล้วเมื่อกี้ <laughs> ไปพักกินข้าวมาก็คือตึกเนี้ย118ปีจะต่อกับตึกอนุสรณ์110ปีใช่ไหมเมื่อกี้เราไปอนุสรณ์110ปีใช่ไหม หรือตึกนี้110ปีวะ นั่นแหละค่ะก็คือเป็นตึกม.ปลาย จริงๆจะเป็นตึกแบบตัว T อ่ะไม่ใช่ตัว T ด้วยตัว E ด้วยมั้งตัว F อ๋อตัว F กลับด้านอ่ะจะเป็นตึกแบบนี้แล้วก็ยาวมาถึงตรงนู้นเลยสุดนู่นนี่คือตึก อนุตึกของม.ปลายแล้วก็จะมีแถบตรงนี้อีก เดี๋ยวเราจะขึ้นอินเสิร์ตให้ดู ก็ตึกนี้ก็จะเป็นตึกของม.ปลายทั้งหมดยกเว้นชั้นหนึ่งที่เป็นห้องครีเอทีฟอะไรพวกนี้จะเป็นของม.ต้นคือเป็นครึ่งๆนิดนึงอ่ะ ใช่ โซนนี้จะเป็นโซนชั้นหนึ่งจะเป็นโซนของมอต้นไปถึงครึ่งโน้น ครึ่งนี้นะ ไปถึงตรงโน้น คือมันชั้นหนึ่งอ่ะมันจะเป็นเหมือนผสมกันอ่ะ จะมีห้องของภาษา ม.ปลายด้วย ก็ทางซ้ายมือนะคะของเรานั้นก็จะคือตึกอนุสรณ์110 ปีใช่ไหม110 ปีหรือ118 ปี100 ปี <laughs> มันมี100 ปี110 ปี118 ปี ตึกนี้ก็จะเป็นตึกของเด็กนักเรียนม.ต้น1 2 3ไม่2กับ3ม.ต้นคือม.1 ก็คือจะเรียนตึกวินนี่นั่นแหละ เราจะไปต่อกันที่ เราลืมหอสมุดมาเมื่อกี้ <laughs> เสียงลมจะเข้าไหมเราขอโทษด้วย นั่นแหละค่ะเรา จะขับรถผ่านหอสมุดให้ดูแล้วกัน ขับแบบชิวๆเพราะว่าเราไม่ไหวแล้วร้อน อันนี้ก็คือหอสมุดเป็นอาคารแรกอาคารเรียนแรกของโรงเรียนดาราวิทยาลัยค่ะ เลยค่ะสวยงาม นะคะแล้วก็นี่คือ110 ปีที่เราผ่านไปเมื่อกี้ เรากำลังจะวนไปที่ อาคารใหม่หรือว่าอาคารโซเฟียบัตเลแม็กกินวารีกันนะคะ <laughs> แล้วขับรถย้อนสอนอยู่นะ แอบอันตรายนะคะ ไปเลย ความจริงถนนตรงเนี้ยเส้นด้านหลังเนี้ยมีชื่อด้วยนะแต่จำชื่อไม่ได้ มันถนนชื่ออะไรไม่รู้อะ มันมีชื่อที่สวยมากด้วย นะคะเห็นตึกเหลืองๆแดงๆด้านข้างนะคะซ้ายมือ <laughs> อุ้ยทำเหมือนแบบไนท์ซาฟารีเลยอะ ตลกอะ <laughs> อันนี้ก็คือเป็นโรงอาหารชั้น1ชั้น2จะเป็นโรงอาหารนะคะส่วนชั้นที่3เนี่ยจะเป็นห้องประชุมแมกกินวารีแล้วก็จะเป็นห้องประชุม1ห้องประชุม2ประมาณนั้น นะคะผ่านไปอย่างรวดเร็วและด้านขวามือของเรา <laughs> จะเป็นตึกของ ห้องดนตรีแล้วก็ ห้องของศิลปะนะคะขวามือซ้ายมือนะ <laughs> แพลนไปแพลนมา ก็ตรงนี้จะเป็นสนามบอล ของโรงเรียน ส่วนขวามือเป็นสนาม ออกกำลังกายแล้วก็ ฟุตซอลลู่วิ่งต่างๆและเห็นสีฟ้าๆนั่นก็คือสระว่ายน้ำนะคะ <laughs> เราไม่ดีเทลเยอะเราไม่ไหวแล้วจริงๆคือเราเดินมารอบโรงเรียนจริงๆอะ สระว่ายน้ำของเราก็จะมี3สระนะคะ3สระนี้ก็จะมีของเด็กอนุบาลจะประมาณเข่าอะทุกคนก็เด็กอนุบาลอะ แล้วก็ วนนี่สระว่ายน้ำอยู่ติดกับตึกอนุบาลอันแรกที่เรามาเลย นี่สวยงาม คือมันจะมีแต่เสียงลมแหละเรารู้แต่ว่า <laughs> ก็นั่นแหละนะขับรถเลยง่ายดีแล้วก็สนามบาส นี่จะบอกว่าวาก็เป็นเด็กบาสเก่ามาก่อนสมัยอนุบาลละ ประถมต้นเลยอะ เล่นแบบหยอกๆแย่ๆอะไรอย่างนี้ กลับมาพูดเรื่องสระว่ายน้ำก่อน <laughs> ลืมพูดอยู่พูดไม่จบ สระว่ายน้ำเมื่อกี้ที่เราบอกไปว่ามี3สระใช่ไหมมันจะมีสระกลางที่ลึกมากที่สุดก็คือ150เมตรแล้วก็ลึกสุดๆก็คือสระที่3คือยาวไปเลยอ่ะก็คือ102เมตรได้มั้ง182เมตรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ทำอะไรอยู่
เฮ้ย
ในคลิป29อะนะ
ทำไมอ่ะคลิปเก่าทำไม
มันเสียงหาย
ไม่พูดกับกล้องเลยเราวันนี้พูดน้อยมากเลยนะ ก็แดดเนาะแรงมากจริงๆก็คือความจริงอะวันนี้เราเริ่มถ่ายตั้งแต่10 โมง ไม่เห็นมันเห็นไหม เดี๋ยวเราเปิดให้ดู
ไม่เห็น
<laughs> ไม่
บ่าย 2:40
นี่คือบ่าย 2:40คือแบบถ่ายตั้งแต่10 โมงอะ เดินรอบโรงเรียนจริงๆทุกคนพวก โรงเรียนนี้มันกว้าง <laughs> และดีเทลมันเยอะมากความจริงเรา ไปต่อได้อีกหลายที่นะแต่ว่าไม่ไหวละ จะเห็นได้ว่าหลังๆเราเริ่มขับรถละ <laughs> เริ่มไม่เดินแล้ว ขับรถจริงคือขับรถวนแล้ว
แล้วสภาพเราอยู่ในโรงเรียนนี้มากี่ปีอะเดินกี่ปีอะ
ไม่ลงแล้วอะ จริง ก็อันนี้ก็15 ปีอะ ขอว่าอยู่15 ปีตั้งแต่อนุบาลหนึ่งอะ
เหมือนกัน
อันนี้เข้าตอนไหน
แล้ว
อนุบาลหนึ่ง
ตอนปหนึ่ง
ป.1 เรารู้จักกันตอนป.2 ใช่ไหม
ใช่แล้วก็เพิ่งรู้ญาติกันตอนปสอง
ใช่ ไม่เรารู้ญาติกันตอนป .4
เอาป ไม่รู้อ่ะ
ใช่เรารู้ญาติกันตอนป .4 ฉันจำได้
สักอย่างหนึ่ง
<laughs> นั่นแหละค่ะ แล้วก็ทีมงานเราก็เข้าตั้งแต่อนุบาลหนึ่งก็เป็นโรงเรียนที่ผูกพันนั่นแหละ เป็นอารมณ์คลิปอำลาคลิปความทรงจำแล้วกันว่าแบบเคยอยู่ที่นี่ห้องนี้มีความทรงจำอะไรกับเราอะไรเงี้ยความจริงถ้าแบบให้เดินทัวร์ในตึกแต่ละตึกอะคือใช้เวลาเป็นชั่วโมง <laughs> เอาจริงๆใช้เวลาเป็นชั่วโมง
เยอะมาก
ส่วนใครอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรงเรียนเนี่ยสามารถเข้าไปที่ YouTube หรือว่าเข้าไปที่หน้าแฟนเพจของโรงเรียนได้เลยพิมพ์เลยโรงเรียนดาราวิทยาลัย นั่นแหละก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่อดทนดูมาจนจบ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นี่ก็จะไม่พูดกับกล้องจริงๆเหรอ พูดกับกล้องหน่อยไหม นะปิดคลิป
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Sweetheart ของเราด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่งน้องเด้งน้องเด้ง <laughs> คนอื่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไม่คนกระดิ่งน้องเด้งน้องเด้ง ก็นั่นแหละไว้เจอกันคลิปหน้าอยากให้เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็ คอมเมนต์นะคะ <laughs> ไม่ไหววันนี้คือแบบ นั่นแหละค่ะบ๊ายบายหมดสภาพลาก่อน
บ๊ายบาย
เหมือนบ้านผีสิงเลยอะ มึงทำอะไรกัน มึงทำอะไรกันบนรถกูอะ ทำอะไรกัน นิสัยอะ